หาใบเตยหอมมาใส่
สบายดีเด้อน้องมะนาวได้หยังมาให้แม่ย่านะ
หมักแตงแล้วก็ขนม
ใช้อาย่อเบิ่งดู
ถือเราไปเก็บตีเนี่ยถือเราไปเก็บตีถือแล้ว
นี่
แต่นะ
เพิ่นนั่นมาหาแม่นายนภาอยู่งานบุญแจกเนาะ
คือเก่า
อยากได้หมักแตงมาต้อนย่าเพิ่นบ่ได้ซื้อให้เพิ่นถุงหนึง
มันจีน
อันนี้หมักแตงแกะนั่นเอาน้ำมันแม่น้องไม้เพิ่นหมักแตงถุงหนึง ซื้อหมักแตงไว้ผักย่าเพิ่นบ่ เกิบก็บ่ใส่เป็นจังได๋คือว่าบ่ใส่เกิบมาก็เด้
มานะ
ฮะ
เป่าให้ยำคำ
ป้า สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ ก็อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยแม่นายนภาเข้ามาบ้านมาเฮือนมื้อนี้เนาะ โดยพอดีมีงานบุญแจกในหมู่บ้าน ก็บังเอิญเนาะ เห็นน้องอันมะนาวเพิ่นหรือว่าน้องเต้าเพิ่นแหละเนาะ มาทักพี่น้องเอ้ยทักแล้วก็ ขออันหมักแตงถุงหนึงเพิ่นว่าแม่นายนภาก็เลยซื้อแตงกวยเพิ่นถุงหนึงเนาะเพิ่นก็สิมาลิ้นน้ำยาเพิ่นอยู่บ้านปะวายมาลิ้นน้ำยาน้ำอา โดยที่เกิบก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวมาบ่หรือว่าจังใดเฮาก็สิ มาลิ้นมาหายาเพิ่นพาน้องมะนาวมาหายาเพิ่นแหละ ว่า สิมาโอ้มาล้มมาถามข่าวหลังจากที่เพิ่นมาแต่ไทย เป็นจังใดเนาะไปลิ้นไทยไปเที่ยวไทยม่วนบ่นะ โดยก็เข้าไปหาไปโอ้ไปล้มกับ น้องมะนาวกันเลยเนาะ
ใจทางไง
ข้าวแห้งยามมันค่ำ
ไผ่คือหมอแข่งฮักไข่ท่านคนเนาะเราอะช่างต่างเจ้าได้แล้วกว่า
บอกเอาไปพูดว่านั่นแล้ว
เอาไปพูดมาไข่ได้มันมาหาแม่เป็นนั่นนี่
มันโดดซ่านมาเลยติ
แข่งผุด
บ่ได้เจ็บบ่แข้งนะ
เขาก็หืนน้ำเจ้าอยู่แล้วอันป้าอีกแล้วว่ะไผ่กึ่มโทรมากินนี่ฮอดใช้ดีฮอดสั่งให้เฮาว่ะ
เป็นได้ ไปพุ่นมันคือว่าดีมันมาบ้านมันคือเป็นนั่นนี่
จะคงไปเป็นบ้านเฮาเนาะ
บ่จักท่องเที่ยวอ่ะ
เอ้ยบุญบ่อยู่พุ่นน้ำบ่จักทางไปอยู่พี่บ่จักทางเที่ยว
ไปเที่ยวน้ำเพิ่นติ
น้ำเพิ่นน้ำจัก
เพิ่นเอามึงไปเที่ยว
เป็นได้ไปอยู่ไทยน่ะม่วนบ่
ทางไปแล้ววะ
ม่วนอยู่
คือบานั่นติดตามเห็นนะแต่งโตว เชิมสวยคุมื้อ
มันจะตุ้ยเลย
เนาะช่วยได้ไว้
งามแล้วว่ะ
ที่หน้า
สาวเต้าว่ะ
จังได้ยังอะไรของคอนบ่แม่ที่หน้าจะเอาให้
เอาไว้ทอนเด็ก
สาวเต้าสาวมะนาว
อืม
มาบ้านมีแต่อยากไปเลาะไปเที่ยวบ่วานนี่คือว่าบ่ได้อยู่เฮือน
บ้านนี่อยู่ไปดินได้ก็มาเฮือน
เข้าไปหาบ่เห็นเมื่อวานนี่
อลินก็มาเฮ้
เจ้าไปลิ้นน้ำไผจ้ะ
ว่า
ไปดินน้ำมาลานบ้านนี่นะ
ลูกนั่นบอก ลูกอีน้อย
แม่น
ดินนาบ่มี
แม่ถามเงินบอก
โอ้
นาน้องเมย์
ไปถึงโทรศัพท์
อยู่ในบ้านเจ้าเองนะบ่
ไปก็จักทางมาใครอยู่แล้ว
ไปก็บ่ได้บอกแม่บ่เพิ่นจังหาจ้ะ
บอกอยู่
เพิ่นบอกบ่ ไปเมื่อวานนี่
บอกประตูชานไปก่อนเด้อไปดิดกันเด้อ
เออลงก็ลงทางซาน
น้องชานน้องรักข้ามันก็หลายโหลดชานทั้งนี้
อ้าตะ
คือเพิ่นก็อยากแข่งฮัก
แข่งเจ้าฮักแห้งกระเต็กไผสิพาไปถ่ายนักถ่ายเบาเนาะ
โอ้
ไปบ่ได้จิ
มันฮักว่ามันแน่นไม่ชนแน่นี่ว่ะ
ลงทางบันไดจุดเจือพาไปช้างยังเว้นอยู่เนาะ
อย่าเพิ่นบ่ให้มา
ให้เพิ่นบ่ให้มา
เจ้าเพิ่นบ่ให้มา
บ้านนี่ก็น้องไล่ท่านอยู่กายพีชาหน่อยนึง เดี๋ยวขึ้นรถน้ำเขาพวกเขาเฮ็ดไผ่นี่ อ๋อเช็ดเตอร์บ่ทันเหมือนเขาขึ้นรถอีโก้เขามา
เออเมื่อวานนี่ก็มา
พอดีมืดช่องจูงกันเมื่อคืนนี่มืด
หลังจากอันนั้นแล้วมาพ่ออยู่นี่ ทางประสาทบ้านน้อยนี่
ที่ว่าสิแบเรียกเพิ่นไล่เหยียกทางสัวก็เลยแล่นปุ๊บ เมื่อแม่ไปใส่สูงกันอยู่เพื่อนน่ะก็ยังพบได้เฮา
อืม
มันเป็นย่านโตเป็นย่าน
เพิ่น
เอาดิ
ไทโชโตก็เลยไปแล้วบัดนี้
ดิ
ที่
ขี่แก มาขี่ได้เจ้าไว้มา
ร้านกี่
มีจริงหน่อยกันเด้อ
อืม นี่ก็เป็นยาของอันน้องมะนาว อยากมาลิ้นน้ำยาเพิ่น
มาดิน้ำหนักว่ากันเฮามาดิมาดินี่
ยังขี่ ลูกเพิ่นไปขี่
มาดินบ่
ไอ้หยังก็อันน่ะแม่ดองหมากยังเบิ่งน่ะ
เป็นไม่ได้ไปไทยไปเที่ยวน่ะนะ
เคยมาเคยเขาตามฉากไหม
นั่นน่ะเจอ
มันเคยเฮาตำสารต้มกินดีวินดีเวียน
บ่นั่น
ชื่อเพลงมาให้กับขนมเนี่ย
ดีว่าวานก็ดอกกูกันจะกิน
งามแท้ ขาวแท้นี่ม่วนบ่
งามเด้อพามาลิ้นน้ำอา
เอาก็คือเจ้าได้เนาะ
บ่ให้ฮอดเกิบ
โอ้
เขาว่าดีดีครับว่าวาน
เคยหน่อย
อาลานพ่อกัน
นี่ก็สบู่ พูดเลยสบู่
เองโอ่งสร้าง
ช่วยจังได้หนาขาวช่วย เออหนาขาวมันบนช่วย
กระดำแล้วมันอยู่เป็นกระดำแท้
<laughs>
จะได้ยังมาให้
นี่ได้กับเตง
ชื่อจัง
อันนี้เขามากินเลี้ยง
นาง
ช่วยมีเงินว่าฉันชื่อ
ชื่อหยังเป็นเพิ่นเอาน้ำหมู่ได้นี่
ชื่อไพ่มันชื่อนี่นะแต่ไพ่มันชื่อให้ได้
เอาเทิกเอาเทิกน้องเอาท่าชื่อไหน
แล้วก็มักแตงก็ข่อยซื้อให้ถุงนึงเพิ่นไปบุญ
เออ
พ่อข่อยอยู่เฮือนบุญนั่นเด้
เพิ่นว่าว่าอยากมาญาติ
โอเค
อยากอันได้มักแตงไปต้อนยาซื้อให้แน่ถุงนึงเพิ่นว่า
โอเค เห็นว่าเพจจีน่านะ เพจเจอันกึมชินูนะเห็นบ่
ไปเลยเบิ่งคลิปมาแต่งหน้าแต่งตางามใส่ชุดแดงสิไปประกวดใช่เด้นี่ล่ะ
เจ้าเห็นบ่
ไปใส่ชุดแดงนะ
เข้ามาเบิ่งกู
อุ้ย
เอาเบิ่งมึง
ขากล้อง
ไปเที่ยวใช่ใส่ชุดแดงอ่ะ
เที่ยวเพิ่นพาไปเที่ยวตลอด
เออ
ตู้บ่
แม่ว่าบอกพังครัวแม่ที่หน้ามาเอาอีก
คือมาไวแท้คือบ่
สิลายแต่พอเฮาบ่เห็นพอเนาะ
มาบ่นี่นะ
บ่มะนาวคือมาไวแท้เจ้าคือบ่เฮ็ดงานอยู่
หน้ามาส่งมาเพื่อน
บ่อนมาพี่เพิ่นออกมานะ
น้ำเพิ่น ฮะเจ้าคือมาไวแท้คือบ่เฮ็ดงานอยู่
มาอยู่
ชานมาได้
น้ำเพิ่น
มากินฮอดปูทอดหญ้า
เด้
ฮอดปูฮอดหญ้า
มาลิ้นแล้วก็จักเมื่อ
ไป มาเบิ่งแน่เลยเจ้าสิได้ห้องน้ำบ่ได้เฮือนนั่นนี่ว่าห้องน้ำบ่
ห้องน้ำ
สบายแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะ
ห้องน้ำก็มีแล้วบัดนี้
หลายคนก็เฮ็ดให้
แล้วแล้วบ่
ยังไงโทรศัพท์ก็รถจักรบัดนี้
โอ้ได้รถ
เพื่อนได้กับรถจักรกับรถอันรถไถแล้วไถรถไถมามีเนาะไถหน้าลำแล้ว
เป็นอยู่บ่รถจักร
เป็น
เป็นอยู่บ่
ได้รถอันจักรแห่งสิไปเก่งแน่เนาะ
รถไทย ไผสิไทยให้รถไทยอะ
แต่ขนาดอันถือเกิบยังไวครับ
จ้อย
แม่ตามเกือบบ่ทัน
ฮะ
เจ็บตีนเลยบ่เจ็บหรอกว่ะตีนพระเอกว่ะ
ได้รถจักรไผสิขับให้นะ
เอาให้ได้ครับ
ฮะ
เป็นอยู่บ่
เย็นแล้วเนาะ
เฮียนไงก็มันแล้ว
อ้วนเนาะ
เฮียนก็เป็นแล้วเนาะ
กินดีอยู่ดีว่าไปเราได้กินได้อาหาร อ่าเบิ่งคลิป
ไปเสิร์ชมารถจักร
มาบ้านท่านลำ
เพิ่น
แม่บ่ทันแล้วแต่
เขาได้นี่ มาบ้านท่านลำเขาได้นี่ลำได้นี่
เกิดกับมาดาวยังว่ามึงได้จ้อย มาดาวเขาเกิด
มาแต่เหิงบ่
มาถึงทำ
ยังมันคำหมดแล้ว
มา
ยัง
มา
ว่าไป
ทำ
มาชื่อนั่น
ว่าไปว่ามาเยอะ
หมู่บ่ให้มา
ไปทั้งนาเมื่อกันนะ
เป็นยันแม่เพิ่นให้มา
ทางความแหละนางไอ้บ่ฟังความมันเพิ่นมาเอาไปอีกเด้อ
นาไปแล้ว แล้วเขาเอากันนี่มาตะกี้นะ
เจ้า
จังว่าลิ้นก็มา
ไปเรื่อยบัดนี้
เออแม่ก็เมื่อยแม่ผู้นำนะ
อย่าเพิ่นผูกไว้
ไม่ไทยเด้อเป็นมาท่านนี่
อยากไปใช่ก็
แล้วเราไพ่ท่าละ
บอกแม่อยากไปใช่ก็แม่เอ้ยฮับไปดินฮับไปดิน
มาส่งให้เด้อเดี๋ยวไผ่เด้อ
เฮ้ยเมื่อชงกันยังเต็กแล้วนะแม่มันย่างเมื่อกับน้องเมื่อกับบ่เห็นนั่นเลย
เห็นนะสิบอกเพื่อนดอก
เห็นเราเห็นอยู่แล้วเพื่อนน่ะเพื่อแม่เมื่อเราสิบ่เห็นบัด
อยู่ทาเนาะอยู่ถาเนาะอยู่ถาเมื่อกันเนาะ
โดดปะละไพ่บ่แห้งแน่เนาะละไพ่ขับรถไปโดด
บ่
จนจะรถเลย
บ่โดด
ข่อยบ่กล้าเมื่อ
เพิ่นก็มีเวียกไป
ข่อยบ่กล้าเมื่อส่งแล้ว
มีเวียกกันหาเมื่อแต่เฮานี่แล้ว
มาลิ้น
เมื่อบ่เห็นกันหายากคือจังนี่
ลิ้นน้ำกัน
น้องมะนาวงามช่ำเขาอ่ะ
ขอบใจหลายเด้อ
คนไทยว่าว่าน้องเบิ่งคลิปน้องมะนาวอ่ะ
หลาน หลานได้ผู้บ่าวรวยผัวรวยเดี๋ยวนี้
บ่ได้มีเลยเด้อ
บ้านนี้ก็ได้10,000
มื่อใดนี่แซนนึงเอาบ่จ้ะ
บ่ได้มีให้ได้แม่
เพิ่นให้เฮา 10,000 10,000 เดี๋ยวเพิ่นให้เฮาพันเดียว
อ้าวบ่ชื่อยา ใช่น้อยแท้
เพิ่นก็แม่น ไปต่อยา
เออเงินจ่อยยาชื่อ
เออไว้ต่อยา
โย่เพิ่นเอาให้แม่โตว่าบ่แม่นเอาให้โต
ยากินเอาอาบ่มียังไงเอา
ใจหลายเด้อ
น่ะ
บ่ได้มีได้เด้อ
โอ้ยกูก็เพิ่นเอาให้ฉัน
มีทำให้ ซื้อนมไหมลูก
แม่เป็นเว้าแม่แหละเว้าเนาะอยู่นำแม่แหละ
ซื้อนมหนังนี่ซื้อนมให้หลาน
เอาเงินให้แสนกีบ ไว้ซื้อขนมกิน
เพิ่นให้กับแม่แล้วเก็บไว้ว่า
ใจหลายเด้อ
ให้โตถือนั่นโตเฮียว่า
อยู่ดีมีแฮง
ว่าอยู่คำนี้มันมาแล้วอ่ะมาหาแล้วอย่าไป
อย่าไปดุหลาย
เพิ่นไปเรื่อยเนาะ
แล้วตัว
มากับพักผ่อนอยู่เฮือนนั่นแหละเนาะ
คำบอกเพิ่นคำมานี่ก็มานี่โลดบ่ไปทางอื่น
ไปเรื่อยไปดีเพิ่นก็สิล่ามโซ่แหล้ว
ใช่โจ้
เพิ่นย้านบ่เห็นเจ้าได้ย้านเจ้าไปเลยเนาะ
ไปพุ่นคือว่า
มากินนี่เขาว่าไผ
เออ
เขาเดียวเบิ่งไปดุนกันนะเขาบ่เคยเห็น
ตัวก็งามขึ้นกว่าเก่าอ้วนขึ้นกว่าเก่าอะ
เขาเห็นเท่าแต่ยังน้อยเนาะ
หาเรื่องให้อ้วนจ้ะ
เนาะ ไปญี่ปุ่นคือว่าถูบ้านถูยังอยู่
บ่ได้เว้า ก็เรื่องเพศ
เนี่ยผู้ว่ามาดิ่นโอ้ยอายเด้ว่ะอายผู้ว่ามาดิ่นเด้ว่ะ
มาบ้านไป
นี่นะเอาตัวนี้ ไปให้
อันนี้ก็ได้หมายงามน้อยนะ
พ่อผู้ว่าบ่ให้ผู้ชาวฮักอันฮักใช้ของมากว่ะผู้ว่าบ่ปากมาดิ่นนำผู้ชาวคักนะว่ะผู้ว่า
เมื่อตามกิน
เพิ่นเว้าบ่
นะผู้ว่ามาดิ่นจะพูดเท่จะมุก
เทียมมาตามเทียม
โอ้ผู้บ่าวมาลิ้นน้ำเพิ่น
มากินข้าวกินน้ำอยู่เพียงพอ พ่อผู้ว่าอยู่ดูพี่ได้กินเออ
อ่าโดยโดย
ใช้ชมยาให้เจ้าหาชมยา
ได้
มันยังน่ะเอาเครื่องชะมางให้เพิ่นบ่
เอาแค่มันมาหาแม่สองอัน
เออเพิ่นสิเอาเครื่องสำอาง
มันบ่ลอยแล้วก็ยะ
อาจอยเพิ่น แม่มาอยู่เพื่อนกับสองทงยาง
แม่นจีน่าเอาให้บ่
เราให้ก็ไป
ไปที่แล้วคนนี้ผู้นั้นเอาให้นี่
ให้มันพูดเนาะพอได้ใช้
มัน
ได้ใหม่ๆเลยแบบด้วยเป็นใช้อีกหน่อยเพิ่นบอกเลย
มันเห็นของไผมันก็อยากได้
พูดไป
อีเจ้าให้กูเลยกว่ามันก็ดี
เมจิน่ากับนั่นไปตลาดนะไปหันไปนี่ก็
มีเพื่อนถ้ามีอยู่
ได้ยังไงชื่อเราชื่อเรา
ตัวนี้ของเรา
มันก็มีมัน
อันที่นาอันนี้
โอ้ยมันอยากได้ของไอ้จ้อย
หน้าหางเกี้ยง
ครับมันตั้งหมก
กี้หน้าตัวมีหน้า
มันอยากได้ของไอ้จ้อยหน่อยว่า
จริงๆจะทายกันดีนะไป
น้ำหันแล้วไผ่เอาลงในตะกตาค่ะ
อันบ่ได้เพิ่นบัดนี้ อันบ่ได้
มาทงยาง
หางก็เนาะ
เอา
คือเอิ้นเป็นไผอันนี้
เอาลูกผู้เฒ่ามาเฮาเพิ่นเอาลูกผู้เฒ่ามาเฮา
เห็นบ่
ผู้เฒ่ามาเฮาน่ะเป็นน้องผู้ตู้เฮา
เออเห็นบ่
เฮาบ่ไหม
เออ
ไอ้ไหม
เออ
น้องพี่นางก็ได้
ห้องพี่นาง
จักเบิด
ไผก็ได้ดิ
จักเบิดเฮ็ดได้จ้ะ
เนาะ แม่น่ะมันมาจักมันยังจักกว่าเฮาอีก
เออ เมื่อทางอะแม่ชื่อเกิดถือเมื่อช้า
จักก็ฮอดผู้อัน
เพิ่นจะว่าจะเอาว่าให้กูเห็นกูคือเกิดผัก
จักผู้ก็ฮอดเป็นแม่
นั่น
เที่ยวเป็นชื่อเกิดราคา300ชื่อไผ่เมนะ
ทางห่อนห่อน
เวลาเราถือไปบุญไปชิมกันเวียนตั้งเฮือนยังคนรัก
อ้าวผ้าเนี่ยมันค่ำเพิ่นว่า
เพิ่นมาแล้วเพิ่น
บ่แม่นข้าวย่านแม่
มาฮอดเฮือนน่ะจักมือแล้ว
โอ้ในช่วงชามมือนี่เลย
2-3มื้อนี่ แต่ว่ามานั่น มามือทำอิฐก็ไปเลยบ่
มามือตะบิดกับไปมือตะบิด
อยู่นอนตอนค่ำตอนคืนก็นอนปกติบ่
เอายากินก็นอน
ได้หลายนี่รอยเต่าอันเครื่องทาหนาโอ้เองอยู่ใกล้นี่ชื่อให้ว่าแม่ชิล่าบ่ให้เองคอ
มารอบนี้แหละแม่นนั่น
เออแม่อยู่ เองว่าแม่
มารอบนี้แหละปล่อยเพิ่นให้เพิ่นอันนั้นอยู่สำบายบ่ได้ลามโซ่
เขาลงเก็บให้มันหยังก็ดีเนาะ
แบบให้สบายใจเนาะอย่าเพิ่นคิดนะนะ
ให้เมื่อท่า
เพิ่นคิดหลาย
จอยบ่ให้ได้
มัน หมดเลยมันก็มาซา
เจ้าพี่เห็นนะเปลี่ยนติ๊กมันก็ใช่แล้วดา
ชื่อตอนบ่
ชื่อมาตอนหญ้าบ่อะนะ กูบ่มีอันลานหลุดบ่ได้กินเนาะหมู
ยังบ่ลอยบ่
ก็ดีข้าวต้มขนมก็ดี
เยี่ยมบ่
ก็นั่นแล้วจังว่า
ได้หมักแตงสองถุง
ยานะ
โทษดอกเนาะที่นี่
ไผ่แล้วบ่จ้ะ
ลูกไผ่บ่เลยลูกมาบ่
เพื่อนละเพื่อนแถวท่าบ่
เพื่อนยานี่
ยาวา
ไผ่แล้วไผ่แล้วเมียลุงลอยนะ
เมียบักลอย
เขาบอกอยู่อันลาลูกเป็นมานะลูกเป็นมาเป็นไผ่เป็นมาเห็นแต่ลูกเต็มแล้ว
อืม
เราอยู่หันได้
เออ
แม่นว่าเฮามาดีเฮือนยาเดียวว่า
มันน่าจะควรเราตั้งเราตั้งเพื่อนยาดิ
เขาบอกเขาคืนได้จังหน่อย เอาได้บ่าวไปจังหาจะชิไปจังที่บ่
<laughs>
แนวไปไทยเหิงเนาะ คิดฮอดย่า คิดฮอดอา อยากมาหลิ้น
มันก็จิบหายแล้ว ทายาเดียวนี่ทาอีก พะลุโทษดอก
ทาแล้วนะ
มันก็นับเด็กแล้วว่ะ
อาซื้อมาไว้ซื่อ จังได๋
มาลุกทาได้ตู้
จังได๋มันสิเบิดอายุเนาะสาวจ้อย อาบ่ได้ค่อยทา
ให้ลูกแกอาบ่แต่ง แต่งหาผัวใหม่เนาะ
แต่งหาผัวใหม่เนาะ
หายเด้อเฮ้ย
เอาเพิ่นว่าเต้า ผู้บ่าวผู้ใดก็มีแต่คนเฒ่าคนหัวล้าน เพิ่นบ่เอา
เอาเนาะเฒ่า
เพิ่นเบิ่งลายมือว่าเฮาสิได้อยู่
ได้แล้ว ดีเศร้าแล้วก็ได้ ตัวไปใช่
ไปเบิ่งลายมือ
ได้แล้ว ผู้จบผู้งามปานนี้เนาะ
ไปเบิ่งอยู่ใช้ลายมือน่ะ
หมอเพิ่นมาแต่ธาตุปูน เบิ่งพูนได้เห็นบ่
แนมอย่าไปผู้ดอกผู้เดียวนะ เขาปั๊ม
เออ
งามงามอยู่ เอ้ย
จักหน่อยท้องปุ้งแล้วติ ได้เลี้ยงลูกแล้วเนาะ
น้อยท้องปุ้ง มีผู้อันเลี้ยงลูกไหน
มีผู้เลี้ยงแล้ว แม่ก็มันก็ไปเลย
เดี๋ยว มีผู้เลี้ยงซอยแล้วเนาะ
แม่ก็เมื่อยนำเมื่อยตามนางก็อยู่เฮือน
ไปบอกเพิ่นจะเจอแล้วก็มาเฮือนย่าก็บอกเพิ่น
แม่น
ต่อวานนี้ได้
เฮือเด้อ
สั่งมากะชวนกับแม่นะแม่เอ้ย
ไปนะ พาเฮาไปหลิ้นเฮือนย่าซั่นซี่ อันจะไป อันไปผู้เดียวนะ
โดดชานโดดชีนเพิ่นก็ไล่เลย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้
เป็นเพียง
อันความจำก็เต็มอีกแล้ว ต้องอันคลิปเก่ายังบ่ทันอัพแล้วเลยบ่ได้ลบพี่น้องเอ้ย ก็เลยคืออันหน่วยความจำเต็มเนาะ
ให้มันกินเดี๋ยวก็เอามาให้
โดยเนาะ มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ หน่วยความจำเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคลิปเก่าอัปโหลดยังบ่ทันได้แล้ว ก็เลยบ่ได้ลบคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี